เซนครับ Official.
โอ้ยอยู่ดีๆก็โดนเรียกตัวมา ไม่รู้ว่ามีงานอะไรให้เราหรือเปล่า แต่พอนักวิจัยเรียกตัวเรามาทีไรเนี่ย เรารู้สึกสัมผัสได้ว่ามันจะต้องมีงานอะไร ยิ่งใหญ่โผล่ให้เราได้ทำแน่ๆ ไหนลองคุยด้วยหน่อยละกัน สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีนะหนูเนาะ เรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้พอดีนะ เราเนี่ยได้รับการยืนยันจากป้อมปราการนะว่าตอนเนี้ยได้มีซากเต่ายักษ์เกยตื้นอยู่อะ ฮะ ซากเต่ายักษ์เกยตื้นเหรอคะ มันตัวใหญ่ขนาดไหนคะน่ะ โอ้ ตัวมันใหญ่มากๆเลยแล้วนะ แต่ที่สำคัญเนี่ย บนหลังเต่านั่นนะ มีเมืองที่หายสาบสูญไปด้วยแล้ว เมืองที่หายสาบสูญเหรอคะ ใช่แล้ว เมืองนั้นนะ เป็นเมืองที่เคยถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ แต่ตอนนี้เนี่ยมันได้โผล่กลับมาอีกแล้ว อยากให้เธอไปช่วยสำรวจหน่อยว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วทางเราเนี่ยจะค่อยส่งทีมสำรวจไปอีกทีนึงอะนะ อ๋อ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วให้หนูไปตอนนี้เลยใช่ไหมคะ โอ้ ก็ใช่อะเนาะ ถ้าไปตอนนี้ได้ก็ยิ่งดีเลยละ โอเคค่ะ เต่ายักษ์สินะ แต่เต่ายักษ์นี่มันก็ธรรมดาไป มันมาพร้อมกับเมืองที่หายสาบสูญไปนานด้วย อยากรู้จังเป็นยังไงเนี่ย มันต้องตัวใหญ่แค่ไหนกันนะ เป็นซากเต่าอะนะ เฮ้ย ไปไป อย่างน้อยเราก็ไปที่ป้อมปราการกันเถอะ โห นี่สินะป้อมปราการของเรา และนี่ก็ควรจะเป็นปราสาท ที่คุณลุงบอกว่าได้พบเจอเจ้าเต่า แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นเลยนะ ไป เราเดินขึ้นปราสาทกันดีกว่า เฮ้ย อยากรู้แล้วสิว่าเจ้าเต่าตัวนั้นเนี่ย ตัวมันจะใหญ่ได้ขนาดไหนกันนะ เพราะลุงบอกว่าตัวมันใหญ่เอามากๆ ใหญ่ถึงขนาดที่ว่า โอ้โห มีเมืองอยู่ในหลังของมันได้เลยอะ แล้วคุณลุงก็บอกว่าอย่าลืมเก็บของในกล่อง กล่องนี้สินะ อึ๊บ <gasps> นี่มันไข่เต่านี่นา โอ้โห มีแต่ไข่เต่าชนิดแปลกๆที่เรายังไม่เคยพบเห็น ไม่ว่าจะเป็นไข่เต่าทะเล เป็นไข่เต่าชายหาดอะนะ ไข่เต่าดิน ดีเซิร์ต ทรายแหละเนาะ ไข่เต่ามัชรูม ไข่เต่าซาวาน่า ไข่เต่าแบบทะเลเลยอะ แล้วก็เป็นไข่เต่าสโนวี่ เป็นไข่เต่าที่ยังไม่เคยเจอ คุณลุงบอกว่าพบที่หลังของมัน เราเอาไปก่อนเผื่อเราได้ใช้ประโยชน์ ไปกันก่อน ไปกันก่อนเลยแล้วกัน คุณลุงบอกว่านี่คือประตูที่จะพาเราไปหลังเต่า โดยที่เราไม่ต้องลำบาก โอเค ไปกัน อึ๊บ โอ้โห นี่เราอยู่หลังเต่าแล้วเหรอเนี่ย ว้าว เอ๊ะ ว่าแต่ เราเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย ประตูวิเศษจริงๆด้วย คุณลุงบอกว่า ยังไงก็อย่าลืมดู ตัวมันด้วยนะ ฮะ อื้อหือ นี่ซากเต่าจริงๆใช่ไหมเนี่ย นี่คงจะเป็นเต่าที่เราได้เข้าไปเมื่อกี้นี้ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆ นี่ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้ใน Minecraft นี่คือแบบว่า โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ไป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 รีบเข้าไปกันดีกว่า โอ้โห ถ้ารู้ว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ ทำซุปเต่ากินก็น่าจะอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เราเล่นเราเล่น นี่ก็คือเราคงอยู่ใน หลังของมันสินะ ตรงนี้มีกล่อง โอ้โห มีของ ทำนู่นทำนี่ด้วยอ่ะ มีหนังสือ มีอะไรเรียบร้อยด้วย ไหนขอดูแมปหน่อยสิ อึ๊บ อยู่ไหนอ่ะ ขอดูแมปหน่อย ไม่ได้อันนี้ โอ้โห นี่เราอยู่แค่เศษเสี้ยวของกระดองเต่าของมันเองอ่ะ มันใหญ่มากๆอะทุกคน กระดองมันใหญ่มาก แล้วก็หลังมันเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าข้างหลังมันจะมีนรกอย่างนี้ด้วยอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย นี่คือประตูไปอีกที่หนึ่งสินะ ไปไปเราต้องเข้าประตูนี้ไปค่ะ โอ้โห นี่คงจะเป็นโซนหิมะสินะ และใช่แล้วค่ะ โห นี่มัน เต่าหิมะนี่นา เป็นเต่าที่แบบว่า เต่าแปลกใหม่มากอ่ะ โอ้ย อยู่ไหนแล้วล่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ สวัสดีเต่าหิมะ โอ้ เป็นเต่าที่แบบว่า สีขาวมากเลยอ่ะ ดูแปลกใหม่มากๆเลย ไหนเราลองเอาเต่าหิมะมาปล่อยสิ ไหนนะ อันนี้ โอเค อึ๊บ โอ้ เต่าหิมะเยอะมากๆเลย โอ้โห นี่คงจะเป็นเต่าหิมะสินะ เริ่มอยากรู้พื้นที่ต่อไปแล้วสิว่ามันจะมีเต่าอะไรบ้าง ไปทางไหนดีอ่ะทุกคน ทางนี้ก็ได้ อึ๊บ ดีนะคุณลุงให้เรามาสำรวจอะไร โอ้ย จิ้งจอก จิ้งจอกสีขาว สัตว์หายากอีกตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย โอ้โห สมแล้วแหละที่เป็นเมืองที่หายสาบสูญ โอ้โห เมืองน่ากลัวมากๆเลยอ่ะ นี่มันเมืองเห็ดนี่ใช่ปะ มันจะต้องมีเต่าเห็ดเกิดแถวๆนี้ นั่นไง นั่นคงเป็นเต่ามัชรูม โอ้โห น่ารักมากๆเลยอ่ะ เกิดที่นี่ด้วย แล้วก็เห็นจิ้งจอกสีขาวตรงนั้น เมืองเห็ดเหรอ งั้นเอาเต่าเห็ดไปเพิ่มละกัน นี่แน่ เป็นเต่าที่มีเหมือนเชื้อราอยู่ด้านหลังนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยอะ มีการเล่นน้ำตกด้วยนะ ไปเราไปดูพื้นที่อื่นกันต่อดีกว่า โอ้โห นี่คงจะเป็นปราสาทสินะ เมืองที่หายสาบสูญ วัฒนธรรม สวยงามมากๆ โอ้โห เป็นเมืองจริงๆเลยนะ โอ้ มีหนังสือต่างๆด้วยอะ ดีจริงๆเลย ไป เราไปดูพื้นที่ต่อไปกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรให้เราน่าตื่นเต้นอีกบ้าง เดี๋ยวทางออกอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ ทางออกอยู่นี่ ไปค่ะ อึ๊บ โอเค พื้นที่ต่อไปจะเป็นยังไงนะ อ๋อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเมืองดินหรือเปล่า คล้ายๆคลับคาว่าจะเป็นเมืองดินนะคะเนี่ยตรงเนี้ย เอาสวัสดีค่ะ อุ้ย เสียงอะไร เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม อย่ามานะ ฉันกลัว โอ้โห นี่น่าจะเป็นเมืองผ่าน ที่จะไปอีกเมืองหนึ่งหรือเปล่า แต่มันจะได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้ โอ้ แต่ตรงนั้นเนี่ย มีเจ้าสิ่งนี้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ แต่ดูเป็นบ้าน เป็นเมืองที่หายสาบสูญเหมือนกัน เอ้ย มีเยอะจริงๆเลยเนี่ย เมืองที่หายสาบสูญเนี่ย แต่ต้องว่าเต่าที่ควรอยู่ตรงเนี้ย น่าจะเป็น ไม่มีอะ <laughs> ค่อยไปดูที่อื่นก่อนละกัน ว่าจะให้เต่าตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้าง เอ้ย หน้าที่เราก็ปล่อยเต่าแล้วเนี่ย เพิ่งรู้เหมือนกันนะ โอเค ไปกันเถอะ ตรงนี้น่าจะเป็นเมืองแบบเมืองธรรมดา โอ้โห แล้วหลังเต่าพวกนี้เนี่ย ยังมีรถด้วย นี่มันไม่ใช่เมืองโบราณแล้วปะเนี่ย ถ้ามีรถเนี่ย นี่มันเมืองสมัยใหม่แน่ๆเลย โอ้โห รถดูไฮเทคมากๆ เอ้า เข้าไม่ได้คุณพี่ ก็หนูจะเข้า คุณพี่ คึบ โอเค โอ้โห มีรถให้เรานั่งด้วยอ่ะ แล้วข้างหลังรถก็มีกล่องเก็บของด้วยต่างๆ ตรงนี้คงจะเป็นเต็นท์สินะ โอ้โห ดูสิ แล้วพวกนี้มาอยู่หลังเต่าได้ยังไงนะ หรือเต่าพวกนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษ ที่จะขนคนไปไหนก็ได้ เขาอาจจะใช้เต่านี้เป็นยานพาหนะก็ได้นะ ก็ได้คิดได้เหมือนกัน โอ้โห ดูสิ มีสะพานเก่าๆ ที่พาเราไปยันต้นไม้ใหญ่ด้วย นี่ค่ะ โอ้ ต้นไม้ต้นเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย ตรงนั้นน่าจะเป็น สวรรณานี่นาใช่ไหม หมู่บ้านสวรรณาค่ะตรงนี้ โอ้โห ดูยิ่งใหญ่มากๆ แต่ไม่มีใครอยู่แล้วแฮะ เพราะว่ามันนานแล้วอะเนาะ เขาอาจจะออกไปกันหมดแล้วก็ได้ ไม่งั้นเต่าตัวเนี้ยคงไม่มาเกยตื้นตายหรอกค่ะ แล้วสัตว์ที่น่าจะอยู่ตรงนี้ ก็น่าจะต้องเป็นน้องเต่าซาวาน่า เอาน้องเต่าซาวาน่าไปไว้ไหนดีล่ะ ตรงนี้ละกัน อึ๊บ มาน้องเต่าซาวาน่า อึ๊บ นี่ ให้น้องได้อยู่ตรงนี้นะ โอเค น่าจะเหมาะกับพื้นที่ของมัน แล้วโต้ก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าเรามีชายหาดจำลองอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งชายหาดจำลองเนี่ย โต้ว่าน่าจะเหมาะกับ Beach Turtle ที่สุดแล้ว ก็คือเต่าชายหาดนั่นเอง นี่แน่ นี่ก็คือเต่าชายหาดนั่นเองนะคะ โอ้โห ถึงรูปร่างหน้าตาจะดูน่าเกลียดไปหน่อยก็เถอะนะ <laughs> โอเค ไปเราไปกันต่อดีกว่า โอ้โห ข้างหน้าเนี่ย น่าจะเป็นเมืองทะเลทรายนะคะ อึ๊บ เมืองทะเลทรายเนี่ยก็จะต้องเป็นที่อยู่ของเต่าทรายนั่นเอง แต่ว่านอกจากเต่าทรายเนี่ยยังมีเต่าอันนี้เกิดด้วยนะ อันนี้น่าจะเต่าทรายใช่ไหม ไม่ น่าจะเป็นเต่าทรายค่ะ อึ๊บ สวัสดีจ้า แกลงมาจากด้านบนสินะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยต้องมีเต่าทรายอยู่แน่ๆ อึ๊บ โอเค โอ้โห นี่ก็คงเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะ ที่จะอยู่บนพื้นที่ของเต่า โอ้โห แล้วมันก็มีเมืองทะเลทรายจริงๆด้วยค่ะ ซึ่งเมืองทะเลทรายที่เป็นทรายแบบนี้นะ ก็ควรจะต้องมีเต่าทะเลทราย ซึ่งเจ้าเต่าทะเลทรายเนี่ยเราก็มีอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอามาปล่อยดีกว่า อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เต่าทะเลทรายจริงๆด้วยค่ะ มันคือทรายเลยอะ มันคือเต่าที่มาจากทรายค่ะ ดูดิ น่ารักมากๆเลยอะ โอ้นั่นๆๆๆว่ายไปแล้วนั่นๆๆว่ายไปแล้วว่ายทวนน้ำ เอ้ย อะไรกันท่านนักหนาเนี่ย <laughs> ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นเต่าทะเลปกติที่มีอยู่ในชีวิตจริงของเรานะ ไหนดูสิ จริงด้วยเป็นเต่าทะเลปกติค่ะ โอ้โห นี่มันคือเมืองทะเลทรายจริงๆอะ แล้วก็เป็นเมืองที่อยู่หลังเต่าจริงๆด้วย แต่ก็คงมีปริศนาเยอะแยะอะเนาะ ว่าทำไมเต่าพวกนี้เนี่ย ถึงได้มาตายที่นี่ ทั้งๆที่เป็นเต่าที่ตัวใหญ่มากๆ ไม่น่ามาตายที่นี่นะ เออ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเกยตื้นตายอะ แต่ตอนนี้เราคงต้องหาทางกลับบ้านกันก่อน ปุ๊บ กลับที่หอคอยนั่น ดีนะหอคอยเนี่ย มันเป็นหอคอยเก่ามาก เอ๊ะ อาจจะเป็นไปได้นะ ที่เขาอพยพให้คนมาอยู่บนหลังเต่าผ่านหอคอยนั่น แล้วก็มาสร้างวัฒนธรรมอยู่ที่นี่ ทำให้เกิดเป็นเมืองโบราณ ที่มีอยู่ในบันทึกของเหล่านักวิจัย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ โอ้โห ดูเต่านี้สิ ท่าทางน่าสนุกน่าดูเลย นอกจากจะมีเต่าแล้วยังมีวัวเห็ดเกิดด้วยนะ ครบครันจริงๆเลยอะที่แห่งเนี้ย น่าค้นหามากๆเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเมืองหิมะอีก เมืองหิมะ โอ้ ลืมสังเกตว่าตรงนั้นน่ะเป็นเหมือนโกเลมหรือตัวอะไรสักอย่างด้วยค่ะ เฮ้อ น่ารักมากๆ แต่ที่ไม่มีคือเต่านรกเนาะ แอบอยากให้มีเต่านรกเหมือนกันแฮะ โอ้ ถ้าเป็นมีเต่านรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ว่ายน้ำในลาวาเหรอเนี่ย <laughs> โอเค ยี่ได้เวลากลับแล้วล่ะ จะได้กลับไปดูเต่าชัดๆว่าเต่าตัวนั้นมันใหญ่แค่ไหน อึ๊บ โอเค เราต้องขึ้นไปบนสุดของหอคอยเพื่อที่จะได้ดู แต่ทฤษฎีของเราไม่น่าจะผิดพลาดนะ ที่เขาใช้หอคอยตรงนี้เนี่ย อพยพคนขึ้นไปอยู่บนหลังเต่า แล้วก็ให้เต่าเนี่ยพาเที่ยวอะไรเงี้ยเนาะ น่าจะใช้เต่าพาเที่ยวรอบโลกหรือเปล่า ดูสิ นั่นคือเจ้าเต่าที่เราไปกันมาเมื่อกี้นี้แหละ โห ดูยิ่งใหญ่มากๆ แล้วกระดองจากที่เขาว่าแข็งๆเนี่ย ของเจ้าเต่าตัวนี้เป็นกระดองโปร่งแสงอะนะ เฮ้ย เราคงต้องรีบกลับไปบอกพวกนักวิจัยแล้วแหละ ว่าเราเนี่ยสำรวจมาแล้วไม่มีอะไรที่เป็นอันตราย แถมยังมีอะไรน่าตื่นเต้นอีกเยอะเลย พวกนักวิจัยน่าจะชอบนะ ไป เรารีบกลับไปบอกนักวิจัยกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะสายเอา เฮ้ย เจ้าเต่าตัวใหญ่ ต้องรีบพานักวิจัยมาสำรวจดูแล้วล่ะ